ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตู้นั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เออ ตู้นี้ผมอยู่นะตู้นี้กูอยู่นะ อันนั้นน่ะ นี่แน่ มาจริงว่ะ ตัวใครตัวมันแล้วนะลีออน มานี่มานี่มานี่ ไอ้เหี้ยแล้วมาโคตรเร็วเลย <laughs> เร็วเกิน มันเร็วเกินใช่ไหมเอาไปทีปะ เออมันเร็วเกินนะ มันเร็วเกิน ลบรอยเท้า ยังตามอยู่นะ อุ้ย โอ้มันยืนมองหน้าเราเลยอะ <laughs> หมันเคี้ยวอันนี้หมันเคี้ยวหมันเคี้ยวทำเขาเยอะ อุ้ย สวย